สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่อง minearea คุณอยู่กับผม ไมค์ครับ วันนี้แอดไมค์จะมาพูดถึงสัตว์ประหลาดเอเลี่ยน หรือว่าปีศาจจากนรก ส่วนใหญ่นะครับ พวกมันนะมักจะมีเป้าหมายเดียวกัน คือมาเพื่อทำลายหรือไม่ก็มายึดครองโลก ในคลิปนี้แอดไมค์จะมาจัดอันดับ 10 ตัวร้ายที่สังหารมนุษย์ไปมากที่สุดในความคิดของแอดไมค์นะครับ แล้วก็ทีมงานด้วย แอดไมค์จะไม่นับตัวร้ายจากหนังฮีโร่ค่าย DC หรือว่า Marvel นะครับ หากเพื่อนๆมีเรื่องไหนนอกเหนือจากในคลิปนี้ ก็คอมเมนต์มาบอกแอดไมค์ด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชม วันนี้ minearea มีโปรโมชั่นคุ้มๆมานำเสนอ เบื่อไหมเวลาดูหนังแล้วภาพไม่ชัด โฆษณาคั่น มาเปิดประสบการณ์ใหม่ดูหนังแบบ 4K Ultra HD สมัครรายเดือนเพียง 129 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท เพียงแค่นี้คุณก็จะได้ดูซีรีส์ทั้งไทยและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสารคดีหรือว่าอนิเมะก็มีให้คุณได้เลือกสรรมากกว่า 10,000 เรื่อง สามารถรับชมได้ทุกแพลตฟอร์ม สมัครง่ายๆเพียงแค่ใช้ Line ID มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้เมื่อคุณต้องการ โดยไม่มีข้อผูกมัดอะไรทั้งนั้น ทางช่องมีสิทธิพิเศษด้วยนะครับ เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง minearea ก็ลุ้นรับเงิน 10,000 บาททุกเดือน หากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา NF Theater ซื้อนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ อันดับ 9 Martian จากภาพยนตร์ War of the World ในปี 2005 Martian เป็นสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่ทรงภูมิปัญญา มนุษย์ต่างดาวพวกนี้ วางแผนจะยึดครองโลกมาเป็นเวลานานกว่าล้านปีแล้วครับ อันนี้อ้างอิงจากความเห็นของตัวละครในหนังนะ ไอ้เจ้ามนุษย์ต่างดาวพวกเนี้ย มันเอาไอ้ยานสามขาที่เรียกกันว่าไทรพอดมาฝังไว้ใต้โลก คือมันฝังไว้นานเป็นล้านปีแล้วครับ ก่อนที่มันจะเริ่มบุกโลก หลังจากนั้นทั่วโลกก็ได้เกิดฟ้าผ่าไปทั่ว นั่นทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้า โทรศัพท์มือถือ รถยนต์ หรือว่าเครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆไม่สามารถใช้การได้ หลังจากนั้นไม่นานไทรพอดก็โผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน และออกทำลายล้างทุกสิ่งไทรพอดมีปืนเลเซอร์ชนิดพิเศษที่ยิงคนจนระเหยได้แบบไม่เหลือซาก แถมมันนะยังมี barrier ที่สามารถป้องกันอาวุธทุกอย่างของมนุษย์ แน่นอนว่ามนุษย์ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมันครับ แต่ไม่ว่ามันจะแข็งแกร่งขนาดไหน มันก็แพ้ให้กับจุลชีพเล็กๆ ที่อยู่มาก่อนมนุษย์อย่างเชื้อโรคที่แอดไมค์ให้มาเชียนจาก War of the World ปี 2005 อยู่อันดับ 9 เพราะการลุกลานของมันเกิดขึ้นทั่วโลกก็จริงครับ พวกมันน่าจะถล่มได้ทั้งโลกแล้วแหละ แต่น่าเสียดายที่ภูมิคุ้มกันของไอ้พวกเอเลี่ยนมันต่ำเกินไป แล้วก็ตายหลังจากบุกโลกได้ไม่นานครับ ไม่งั้นมันคงได้อันดับสูงกว่านี้แน่ War of the World เป็นนิยายสุดล้ำตั้งแต่ปี 1890 1998 หรือ 125 ปีที่แล้ว ซึ่งเกิดก่อนที่โลกเราจะค้นพบยาเพนิซิลลินกว่า 30 ปี คิดดูดิว่าคนยุคนั้นมีไอเดียที่ล้ำขนาดนี้ได้ยังไงอะ War of the World เคยทำเป็นภาพยนตร์มาแล้วหลายเวอร์ชัน เช่น War of the World ในปี 1953 และปี 2005 นอกจากนั้นนะครับยังมีมินิซีรีส์ 3 ตอน และทีวีซีรีส์อีก 3 ซีซั่น ในปี 2019 ยังมีหนังเกรด B อย่าง War of the World 2 The Next Wave The Dark One จากภาพยนตร์ The Evil Dead The Dark Ones เป็นสิ่งมีชีวิตยุคบรรพกาลซึ่งครั้งหนึ่งพวกมันเคยปกครองโลกโดยอำนาจของเวทมนต์แห่งความมืด และมันยังสร้างกองทัพเดดไดอีกทั้งยังสามารถเรียกปีศาจจากนรกออกมาล้างโลก ในอดีตนะครับพวกมันได้เข้าลุกลานและพยายามยึดครองโลกใบนี้ ซึ่งแอดไมล์คิดว่าในช่วงยุคแรกๆ มันได้ไล่ล่าสังหารมนุษย์ไปมากมาย และทำแบบนี้ซ้ำๆเป็นเวลาหลายร้อยปี ไม่แน่อาจจะเป็นพันปีก็ได้ครับ จนกระทั่งการมาถึงของ The Chosen One ได้ขับไล่พวกมันออกไปจากโลก แอดไมล์ให้ The Dark One น่ะอยู่อันดับ 9 เพราะการล่าสังหารมนุษย์ของพวกมันน่ะค่อนข้างกินระยะเวลายาวนานมากๆครับ แต่ด้วยความที่ประชากรโลกในสมัยนั้นน่ะอาจจะยังไม่หนาแน่นเหมือนปัจจุบัน ถึงจะมีหลุดมาโลกปัจจุบันบ้างก็เถอะ แต่ Chosen One ก็ไล่ตามล้างตามเช็ดพวกมันอยู่ดี skynet จากภาพยนตร์ Terminator ในภาพยนตร์จะ set up ให้เราอยู่ในโลกช่วงยุคไวรัสคอมพิวเตอร์ และแฮกเกอร์ต่างๆ ที่พยายามจะทำลายความมั่นคง บริษัท Cyberdyne ผู้เป็นเจ้าของระบบอัจฉริยะอย่าง skynet ได้รับอนุมัติจากรัฐบาลทุกประเทศทั่วโลก ให้แก้ปัญหาด้วยการกดปุ่มปลดล็อก ปล่อยให้ระบบ skynet เข้าควบคุมระบบคอมพิวเตอร์ เรียกว่าควบคุมทั่วโลกเลยครับ แม้แต่เครื่องส่วนบุคคลตามบ้าน รวมถึงอุปกรณ์เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับระบบคอมพิวเตอร์ มันก็ควบคุมหมด มันควบคุมด้วยระบบไร้สายผ่านดาวเทียมครับ เหตุผลที่ทำนะครับ เพื่อป้องกันและควบคุมไวรัสอย่างเด็ดขาด แต่ skynet เกิดการตีความด้วยตรรกะแบบทางคณิตศาสตร์ครับ ว่าด้วยเหตุผลที่เรามีไวรัสคอมพิวเตอร์และความวุ่นวายทั้งปวง ก็เพราะมนุษย์ เผ่าพันธุ์มนุษย์เป็นภัยต่อระบบ skynet เพราะฉะนั้น skynet จะปลอดภัยได้อย่างแท้จริง ก็ต้องกำจัดมนุษย์ให้หมดสิ้น skynet จึงไม่เพียงจัดการแค่ไวรัส แต่มันได้สั่งยิงนิวเคลียร์เพื่อทำลายล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ เหตุการณ์วันแรกส่งผลให้มีคนตายทั่วโลกไปถึง 3,000 ล้านคน จากประชากรทั้งหมด 5,000 ล้านคน มนุษย์เรียกวันนั้นว่า Judgment Day มีมนุษย์เพียงบางส่วนเท่านั้นที่รอดชีวิต เมื่อมีมนุษย์ที่ยังรอด skynet ก็สั่งผลิตเครื่องจักรและยุทโธปกรณ์ต่างๆ อย่างหุ่นพิฆาตที่เรียกกันว่า Terminator ผลิตออกมามากมายหลายรุ่นครับ เพื่อใช้ไล่ล่าและสังหารมนุษย์ White Spike จากภาพยนตร์ The Tomorrow War ปี 2021 White Spike เป็นอาวุธชีวภาพของมนุษย์ต่างดาวที่ใช้ในการกวาดล้างดาวเคราะห์รวมถึงสิ่งมีชีวิตครับ ฝูง White Spike ออกอาละวาดตามคำสั่งของราชินี White Spike ทุกตัวเป็นเพศผู้ พวกมันน่ะสื่อสารกับราชินีผ่านโทรจิต พวกมันนะครับมีทั้งความฉลาดรวดเร็วและอันตราย พวกมันมักจะเข้าโจมตีกันเป็นกลุ่มหรือเรียกง่ายๆว่าลุมนั่นแหละครับ อีกทั้งพวกมันยังสามารถว่ายน้ำกระโดดสูงมีปีก แต่ว่าไม่สามารถบินได้นะครับ ได้แค่ล่อน ในช่วงปี 2048 พวก White Spike เริ่มกวาดล้างประชากรโดยยานแม่ของพวกมันลงมาจอดทางตอนเหนือของรัสเซีย แล้วมันก็ออกอาละวาดจนเละเทะทำให้ประชากรโลกเหลือผู้รอดชีวิตเพียง 500,000 คน ส่วนกองทัพโลกที่ยังเหลือได้พยายามกอบกู้เผ่าพันธุ์มนุษย์ให้พ้นจากการสูญพันธุ์โดยใช้เทคโนโลยี Jump Link สิ่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อช่วยให้คนจากอดีตสามารถเดินทางข้ามเวลามาช่วยสู้ในอนาคต โคเวอร์และเอเลี่ยนจากภาพยนตร์เรื่อง Cloverfield โคเวอร์สัตว์ประหลาดจากมหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งเรือดำน้ำของบริษัททากัวโตดำลงไปสำรวจ แล้วไอ้การสำรวจที่ว่านะครับเหมือนเป็นการไปกระตุ้นสัตว์ประหลาดให้ตื่นขึ้นทำให้มันออกอาละวาดไปทั่วแมนฮัตตัน การทำลายล้างนี้ทำให้รัฐบาลสหรัฐต้องสละนครนิวยอร์กเพื่อพยายามใช้แผนปูพรมถล่มสัตว์ประหลาดด้วยยุทธการ Hammer Down แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่สามารถฆ่ามันได้ครับ นั่นทำให้โลกถูกถล่มไปเรื่อยๆ แถมยังมียานต่างดาวมาป่วนเพิ่มอีก 20 ปีต่อมามันยังคงอาละวาดอยู่ เจ้าสัตว์ประหลาดโคเวอร์ในปี 2008 มีความสูงประมาณตึกครับ แต่ในปี 2028 ขนาดร่างกายเติบโตจนส่วนหัวของมันพ้นจากเมฆบนท้องฟ้า นั่นทำให้แอดไมล์คิดว่าประชากรบนโลกคงเหลือน้อยเต็มที และก็ไม่มีท่าทีว่าจะมีอะไรหยุดการอาละวาดของมันได้ และนั่นอาจจะทำให้มันเติบโตไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งมันคงพังโลกได้ทั้งใบ Death Angel จากภาพยนตร์ A Quiet Place Death Angel เป็นเผ่าพันธุ์ต่างดาวที่มาถึงโลกโดยการตกมาพร้อมอุกกาบาตและตั้งแต่นั้นมันก็เริ่มฆ่าล้างสิ่งมีชีวิตบนโลกเกือบทั้งหมด Death Angel เป็นสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายมนุษย์ที่มีรูปร่างผอมสูง ซึ่งร่างกายของมันทั้งหมดถูกปกคลุมด้วยแผ่นเกราะไคตินทั้งตัว นั่นทำให้พวกมันไม่สามารถโดนยิงเข้าได้ง่ายๆครับ พวกมันใช้แขนขาในการเคลื่อนที่ ถึงพวกมันจะไม่มีตาไว้มองสิ่งต่างๆ แต่มันมีประสาทสัมผัสที่สุดยอด รับรู้เสียงที่ได้ยินไกลมากๆ อีกทั้งมันยังมีความรวดเร็วในการล่าเหยื่อ จุดอ่อนของพวกมันคือเสียงความถี่สูง เมื่อมันได้ยินนะครับ มันจะเกิดอาการสับสน และบริเวณส่วนหัวของพวกมันเกราะจะถูกเปิดออก แต่ก็มีไม่กี่คนบนโลกครับที่รู้ว่านั่นนะคือจุดอ่อนของมัน ประชากรในภาพยนตร์เรื่องนี้เหลือน้อยมากๆ แทบจะนับคนได้เลยครับ แถมไม่มีกองกำลังทหารจากที่ไหนออกมาช่วยเหลือคนที่ยังรอดชีวิต นั่นทำให้เห็นว่ากองทัพทหารที่ไหนก็เอาพวกมันไม่อยู่ ก็อตซิลล่าและผองเพื่อนสัตว์ประหลาดจากภาพยนตร์ Godzilla Planet of the Monsters ปลายศตวรรษที่ 20 เหล่ามอนสเตอร์ขนาดยักษ์ปรากฏตัวออกมาทำลายโลก มันไม่ได้มีแค่ก็อตซิลล่านะสิครับ มีทั้งคามาคุระ ดรากาล่า โดโกรา และออกา แล้วก็มีอีกหลายตัวเลยครับ ขณะที่โลกกำลังจะพังพินาศ ก็มีเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์หนึ่งมาช่วยโลก แต่ในที่สุดก็สู้ไม่ได้ หนทางสุดท้ายคือใช้ยานอพยพคนหนีออกมาจากโลก ซึ่งหนีออกมาได้เพียง 5,000 คน แล้วไอ้ยานอพยพที่ว่านะครับ ก็ล่องลอยอยู่บนอวกาศเป็นเวลากว่า 20 ปี แต่เวลาบนอวกาศ 20 ปีเทียบเท่ากับเวลาบนโลกถึง 10,000 ถึง 20,000 ปีครับ ในช่วงเวลา 20 ปีที่ผ่านมา คนในยานก็ล้มตายไปกว่า 1,000 คน เหลืออยู่ 4,000 คนครับ ถือว่าเหลือน้อยมากๆนะ เลยทำให้ก็อตซิลล่าและผองเพื่อนสัตว์ประหลาดมาติดอยู่ในอันดับ 3 ของเรา เทคจากภาพยนตร์ Oblivion เอเลี่ยนจักรกลลึกลับจากอวกาศอันไกลโพ้น มันเดินทางมาใกล้โลกเพื่อทรัพยากรที่เรียกว่าน้ำ เท็กซ์ได้ทำลายดวงจันทร์ทำให้เกิดภัยพิบัติต่างๆ ผู้คนน่ะล้มตายเกือบทั้งโลก แถมมันยังจับนักบินอวกาศที่ดีที่สุดในโลกถึง2คน มันจับมาเพื่อโคลนนิ่งอีกเป็นหมื่นเป็นแสนคนครับ โดยลบความทรงจำของพวกเขาทั้งสองคนออก พร้อมกับมอบหมายภารกิจซ่อมโดรนและปกป้องเครื่องสูบน้ำ ซึ่งโดรนนั้นแท้ที่จริงแล้วคืออาวุธที่ใช้ไล่ล่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่ยังเหลือรอด มนุษย์กลุ่มสุดท้ายจะเรียกว่า Scavenger กลุ่ม Scavenger จะคอยขัดขวางแผนการทุกอย่างของ techs แต่ก็ดูเหมือนว่าจะทำอะไรไม่ค่อยได้ครับ ได้แค่ปั่นป่วน และความหวังก็มาถึงกับร่างโคลนที่ชื่อว่าแจ็ค 49 แต่กว่าแจ็ค 49 จะรู้ความจริงนะครับ ระยะเวลาก็ปาเข้าไปกว่า 60 ปี Death จากภาพยนตร์ Final Destination หลายคนอาจจะร้อง โอ้ หนังเรื่องนี้ไม่มีมอนสเตอร์เลยนะ ติดอันดับได้ไง แต่ถ้าหากคนที่ชอบ Final Destination จะรู้ทันทีว่ามีครับ แต่ก็โผล่มาแค่นิดเดียว เป็นควันดำๆ ซึ่งแฟนหนังในต่างประเทศต่างก็รู้จักกันดีครับ ในชื่อ Death หรือว่า The Grim Reaper Death เป็นเทพผู้ควบคุมความตายเหนือทุกสรรพสิ่ง Death สามารถกำหนดได้ว่าใครจะตายตอนไหนเมื่อไหร่ ถึงตัวละครในภาพยนตร์บางคนจะมองเห็นความตายล่วงหน้า แต่ก็ไม่อาจขัดพระประสงค์ของเทพแห่งความตายได้ ทำได้อย่างมากนะครับ ก็แค่ยื้อเวลาเท่านั้นแหละ แม้ว่าทางผู้สร้างภาพยนตร์จะไม่ทำตัวตนให้เดธเห็นอย่างชัดเจน ซึ่งก็มีเหตุผลครับ เพราะว่าความตายในแต่ละวัฒนธรรมศาสนา ก็มีการบันทึกรูปลักษณ์ของยมทูตที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งนั่นทำให้เดธในภาพยนตร์เรื่องนี้ออกมาเป็นควันดำหรือว่าเงาดำครับ หากมันปรากฏตัวที่ไหน ที่นั่นจะมีบรรยากาศอึมครึม มืดมน และดูมีเค้าลางของการสูญเสีย ส่วนใน comic Final Destination Spring Break มันจะมีรูปร่างเป็นควัน มีเขาและตาเรืองแสงครับ ตั้งแต่สมัยที่เริ่มมีมนุษย์ขึ้นมาบนโลก Death ก็มีอิทธิพลในการทำให้สิ่งมีชีวิตบนโลก ตายอย่างผิดธรรมชาติ โดยพื้นฐานแล้วนะครับ จะเป็นการตัดสินใจว่ามนุษย์ควรจะตายที่ไหนเมื่อไหร่และอย่างไร หากมีใครเบี่ยงเบนหรือว่าโกงความตาย Death จะโกรธมาก ไม่ว่าจะโดยเจตนาหรือไม่ก็ตาม Death ก็จะส่งรูปแบบความตายใหม่ๆ มาให้คุณ ซึ่งมักจะเป็นวิธีที่เลวร้ายที่สุด และเจ็บปวดที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้ แผนการของ Death อาจทำไปเพื่อรักษาสมดุลระหว่างความเป็นและความตาย นอกจากนี้นะครับ มันจะไม่ฆ่าผู้บริสุทธิ์ที่ไม่รู้อิโนอิเน่หรือว่าไม่ได้อยู่ในแผนการของมัน สมมุตินะ ถ้ามีคนที่มันไม่ต้องการให้ตายอยู่ในเหตุการณ์ที่มันสร้างขึ้น เรียกว่าอยู่ผิดที่ผิดเวลานั่นแหละครับ มันจะทำให้คนคนนั้นรอด มันจะเอาเฉพาะคนที่มันต้องการให้ตาย แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือจะสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้นะ ช่วงแอดไมล์ขายของ ถ้าชื่นชอบและอยากสนับสนุนช่อง MineArea ก็สามารถสมัครสมาชิกได้ คุณจะได้สติกเกอร์เท่ๆเวลาคอมเมนต์ ส่วนใครไม่พร้อมไม่เป็นไรครับ เพียงกดไลค์กับทิ้งคอมเมนต์ก็สนับสนุนช่องเราได้ ช่วยหน่อยนะ คนจะได้เห็นคลิปกันมากขึ้น แต่ถ้าใครอยากสนับสนุนแอดและทีมงานเป็นพิเศษ ตอนนี้ MineArea มีระบบคอมเมนต์แบบใหม่ที่เรียกว่า Super Thanks เหมือนการ donate ครับ เพียงแค่เลื่อนไปใต้คลิป คุณจะเห็นคำว่า Thanks เมื่อกดจะขึ้นหน้าจอให้คุณคอมเมนต์และเลือกจำนวนเงินที่คุณต้องการ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการสนับสนุนเราครับ ตอนนี้แอดไมมีอีก 2 ช่องนะ คือช่อง My อาถรรพ์ช่องที่จะเล่าเรื่องราวสยองขวัญ กับช่อง My Story ที่จะเอาเรื่องราวที่น่าสนใจหรือเรื่องปั่นๆมารวมเอาไว้ ไปกดติดตามกันได้นะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วยนะครับ เอาล่ะ ช่วงแอดไมขายของก็จบแล้วครับ